หลายวันที่ผ่านมาครับเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้ยินข่าวการลอบสังหารอดีตนายกรัฐมนตรีนายชินโสะ อาเบะของประเทศญี่ปุ่นครับที่ถูกยิงระหว่างปราศัยโดยคนร้ายที่ก่อเหตุแฝงตัวเข้าไปใกล้จุดที่นายกอยู่แล้วก็ยิงด้วยปืนประดิษฐ์ของตัวเองจากนั้นสำนักข่าวต่างๆก็เริ่มมีการเปิดเผยคำให้การของคนร้ายครับบอกว่าแรงจูงใจที่เขาเกลียดชังอดีตนายกอาเบะนั้นเพราะเชื่อว่ามีส่วนที่เกี่ยวข้องกับลัทธิลัทธิหนึ่งซึ่งแม่เขากำลังติดตามและเสียเงินเสียทองให้กับลัทธินี้มากมายจนคิดที่จะทำการลอบสังหารจนเป็นเหตุดังกล่าวนั่นเองครับเชื่อว่าพอหลายๆคนได้ยินเรื่องนี้เกี่ยวกับลัทธิในญี่ปุ่นก็คงตกใจไม่น้อยว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เองเหรอทำไมเป็นเรื่องที่ยังพิสูจน์ไม่ได้ด้วยซ้ำว่าอดีตนายกเกี่ยวข้องจริงแล้วมาก่อเหตุอุกอาจขนาดนี้อันตรายมากๆอันนั้นก็คงต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจครับส่วนเรื่องของลัทธิในญี่ปุ่นต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยเชื่อว่าใครที่เคยไปญี่ปุ่นในกรุงโตเกียวกว้างๆเนี่ยที่ที่คนเยอะๆก็อาจจะเคยได้รับใบปลิวแปลกๆโปรโมทลัทธิอะไรกันมาบ้างมันมีลัทธิเยอะมากครับทั้งที่ญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีมีความเชื่อแบบนี้ใกล้เคียงกันอาจจะเพราะว่าคนขาดที่พึ่งทางใจไปเยอะครับจากเมืองและสังคมที่เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในปัจจุบันขอพูดถึงลัทธิที่คนร้ายของเหตุนี้นะครับบอกว่าอดีตนายกเกี่ยวข้องสักนิดหนึ่งนะครับขอแวะนิดหนึ่งลัทธินี้เป็นลัทธิที่ถือกำเนิดมาจากทางเกาหลีครับผู้ก่อตั้งชื่อว่านายซนมยองมุนเสียชีวิตไปแล้วนะครับเมื่อไม่นานมานี้นะฮะเป็นลัทธิที่มีพื้นฐานมาจากเรื่องของศาสนาคริสต์นะครับแต่ก็มีการปรับเปลี่ยนในหลายๆเรื่องหลายๆคำสอนจนเป็นแบบอย่างแบบแผนเป็นของตัวเองมีสาขาอยู่ทั่วโลกแม้กระทั่งในอเมริกาหรือประเทศไทยเราแต่แม้จะเป็นลัทธิเดียวกันแต่ก็ในต่างประเทศเนี่ยแต่ละประเทศก็จะมีแนวปฏิบัติอะไรต่างๆเป็นของตัวเองที่ต่างกันออกไปลัทธินี้ชื่อว่า Family Federation of World Peace and Unification นะครับหรือว่า FFWPU ก็มีสำนักงานอยู่ในบ้านเรานะครับแต่ก็ไม่ได้บอกว่าที่ไหนผมไม่ตัดสินอะไรต่างๆเรื่องพวกนี้เลยครับเรื่องลัทธินี้จะดีหรือไม่ดีหรือมีคำสอนอะไรบ้างก็ทุกคนศึกษาเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องวิจารณญาณส่วนบุคคลแล้วแต่ความเชื่อเลยครับผมไม่ได้ตัดสินอะไรใดๆรวมถึงเรื่องที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับเพราะว่าเอาจริงๆพูดกันอย่างเป็นธรรมแล้วไอ้ลัทธินี้ก็อยู่ของเขาดีๆครับไอ้คนร้ายต่างหากที่ไปเชื่อมโยงเองว่าอดีตนายกอาเบะในเกี่ยวข้องแล้วไปก่อเหตุลัทธิญี่ปุ่นลัทธินี้ชื่อว่าโทอิสึนะครับคนร้ายเชื่อว่าอดีตนายกเกี่ยวข้องเพราะว่าคุณตาของอดีตนายกเนี่ยเอาลัทธินี้เข้ามาในญี่ปุ่นเมื่อหลายปีก่อนขณะที่คนร้ายก็บอกว่าอยากจะสังหารผู้นำลัทธิมากกว่าครับแต่เข้าถึงตัวยากเลยไปลงมือกับนายอาเบะแทนทางลัทธิเขาก็แถลงการออกมานะครับบอกว่าอดีตนายกอาเบะเนี่ยเคยส่งวิดีโอมายินดีในงานของลัทธิงานนั้นเนี่ยมีวิดีโอของโดนัลด์ทรัมป์ด้วยนะครับไม่ใช่แค่ของคุณอาเบะอย่างเดียวอดีตนายกไม่ได้ใกล้ชิดอะไรกับทางลัทธิมากมายครับเหมือนแค่คนคุ้นเคยเท่านั้นไม่ได้เป็นศิษย์ไม่ได้มีการสนับสนุนทางการเมืองหรืออะไรใดๆไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในลัทธิด้วยรวมถึงผู้ก่อเหตุก็ไม่ใช่ศิษย์ลัทธิเหมือนกันและไม่เคยมีคดีความใดๆหรือทำร้ายคนในลัทธิมาก่อนทางลัทธิก็ บอกว่างงเหมือนกันครับว่าทำไมถึงโผล่ไปยิงนายอาเบะได้และยินดีจะให้ตำรวจเข้ามาสืบสวนอย่างเต็มที่ครับทีนี้พอพูดถึงเรื่องของลัทธินะครับเชื่อว่าชื่อของโอมชินริเกียวน่าจะผุดขึ้นมาในหัวของใครหลายๆคนครับลัทธินี้ถูกตัดสินแล้วนะครับและถูกกวาดล้างไปแล้วครับเพราะเป็นลัทธิชั่วร้ายนะฮะในญี่ปุ่นมีเหตุก่อการร้ายเกิดขึ้นเพราะลัทธินี้ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นจากคนที่ชื่ออาซาคาระโชโกะครับนี่ไม่ใช่ชื่อจริงด้วยนะชายที่มีความพิการครับตาเกือบบอดเคยเปิดร้านฝังเข็มเถื่อนอยู่แถวคิวชูตอนใต้ฝังเข็มเองต้มยาเองอวดอ้างสรรพคุณต่างๆใส่อะไรลงไปในยาบ้างก็ไม่รู้ขายให้ชาวบ้านนะครับแน่นอนว่าโดนจับฮะในปี 1982 ก็ต้องปิดไปจนมาในปี 1985 ช่วงนั้นญี่ปุ่นเริ่มถือกำเนิดลัทธิขึ้นเยอะมากครับจากการที่ศาสนาชินโตเริ่มเสื่อมความนิยมไปเรื่อยๆจากการที่พระจักรพรรดิโชวะกลายเป็นอาชญากรสงครามนะครับตอนนั้นจักรพรรดิก็เชื่อมโยงกับศาสนาชินโตเมื่อจักรพรรดิกลายเป็นอาชญากรสงครามศาสนาก็เลยเสื่อมไปด้วยครับคนที่ญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติมนุษย์ต่างดาวการพยากรณ์เรื่องของอนาคตโทรจิตพลังจิตอะไรพวกนี้เยอะมากครับในยุคนั้นทำให้โชโกะครับสบช่องก่อตั้งลัทธิขึ้นจากโรงเรียนสอนโยคะเล็กๆนะฮะไม่ใช่โยคะออกกำลังกายแบบในบ้านเรานะครับโยคะโยคีอะไรแบบนั้นเลยนะฮะก็เผยภาพตัวเองครับที่นั่งขัดสมาธิแล้วก็ลอยตัวกลางอากาศในหนังสือพิมพ์ภาพนี้หาดูได้ตามอินเทอร์เน็ตนะครับแล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าเชื่อเลยจากนั้นเขาก็ไว้หนวดไว้เคราครับแต่งตัวให้ดูเหมือนผู้ทรงศีลมากขึ้นจนมีคนหลงเชื่อเข้ามาร่วมมากมายคำสอนของเขาก็เอามาจากหลายๆศาสนาหลายๆลัทธิต่างๆทั้งในญี่ปุ่นในอินเดีย รวมไปถึงศาสนาคริสต์ก็มีนะครับเอามาผสมปนเปกันไปหมดเขามุ่งเน้นพูดถึงวันสิ้นโลกครับบอกกับเหล่าสาวกว่า หากเข้ามาในลัทธิเขาหรือชวนคนเข้ามาก็จะสามารถหลีกเลี่ยงวันสิ้นโลกได้เหมือนตัวเองเป็นพระผู้ช่วยให้รอดมาโปรดสัตว์อะไรทำนองนั้นวันสิ้นโลกที่ว่าเนี่ยเขาพูดถึงสงครามโลกครั้งที่3นะครับก็ยังไม่เกิดขึ้นด้วยซ้ำนะปัจจุบันนี้แล้วก็พูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในญี่ปุ่นครับแต่เรื่องนี้เนี่ยดันเกิดขึ้นจริงๆครับในปี 1995 ที่โกเบทีนี้ลัทธิก็เลยยิ่งดังเข้าไปใหญ่ครับขนาดที่มีการสร้างโฆษณาสร้างรายการออกทางโทรทัศน์หรือแม้แต่มังงะอนิเมะเพื่อโปรโมทลัทธิก็มีนะครับต้องบอกว่าอาซาคาระโชโกะนี่เป็นคนเก่งนะครับสร้างความเชื่อให้กับสาวกมีคำสอนล้างสมองจนคนถอนตัวไม่ขึ้นเสียเงินเสียทองกันมากมายแถมยังเชื่อในสิ่งที่นายโชโกะพูดอย่างเป็นจริงเป็นจังแม้กระทั่งเชื่อว่าน้ำที่โชโกะอาบเนี่ยเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ขายให้คนกินกันให้คนมาแตะตัวหรือแตะตัวสาวกผู้หญิงแอบแตะอังเขาแล้วบอกว่าเป็นการมอบพลังให้ก็มี คือแม้จะดูไม่เน่าหนักขนาดพระบิดาแต่ก็เอาน้ำที่อาบมากินนี่ก็จะอ้วกอยู่เหมือนกันนะฮะสร้างอุปกรณ์ครับที่อ้างว่าใส่ที่หัวแล้วจะส่งคลื่นสมองหากับท่านผู้นำลัทธิได้ล้ำสุดๆครับผมอีลอนมัสก์ยังทำไม่ได้เลยตอนนี้จากที่เน้นคำสอนครับก็กลายเป็นว่ามันเน้นที่ตัวโชโกะว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิปาฏิหาริย์เป็นผู้ล้างบาปต่างๆนานาจนถึงขั้นที่ว่าแม้มีคนตายในลัทธินะครับแต่คนในนั้นก็ไม่เอะใจอะไรเลยครับเพราะว่าเชื่อว่าโชโกะเป็นผู้ปลดปล่อยเรียกกันว่าหนักสุดๆฮะทั้งเงินทั้งทองทั้งผู้คนมีเข้ามามากมายจนเขาเนี่ยเชื่อครับว่าตัวเองนั้นโด่งดังมีสาวกมากมายและเชื่อว่าตัวเองเผยแพร่ลัทธินี้ไปทั่วประเทศแล้วเขาลงเลือกตั้งครับต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีเพื่อปกครองประเทศผลเป็นยังไงครับแพ้สิฮะจะเหลืออะไรครับแพ้ราบคาบครับนั่นทำให้เขาโกรธแค้นมากจนเอาเงินที่สะสมไว้เนี่ยไปสร้างเป็นฐานปฏิบัติการครับแถวภูเขาไฟฟูจิในปี 1993 ที่นั่นมีทุกอย่างครับอยู่กันเป็นนิคมอุตสาหกรรมเลยมีทั้งสำนักงานห้องขังโรงพิมพ์คลินิกสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และที่สำคัญครับมีศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ที่มุ่งเน้นผลิตก๊าซพิษอย่างแก๊สซารีนที่ฆ่าคนได้โดยที่ไร้สีไร้กลิ่นครับแก๊สซารีนมีผลต่อระบบประสาทโดยตรงเบื้องต้นเนี่ยเมื่อสูดดมเข้าไปก๊าซนี้จะทำให้น้ำมูกน้ำลายไหลแน่นหน้าอกม่านตาหดเหลือเท่าหัวเข็มหมุดตาพร่ามัวกล้ามเนื้อเกร็งเหงื่อออกปริมาณมากผิดปกติคลื่นเหียนอาเจียนหายใจลำบากไม่สามารถกลั้นอุจจาระหรือปัสสาวะได้จากนั้นอาการจะรุนแรงขึ้นจนเริ่มเกิดอาการชักกระตุกส่วนเซสับสนปวดหัวอาการรุนแรงอัมพาตโคม่าและจะเสียชีวิตเนื่องจากหายใจไม่ออกเพราะซารินไปทำลายระบบหายใจเรียบร้อยแล้วครับจนนั่นนำไปสู่เหตุการณ์ก่อการร้ายที่น่าจะอยู่ในความทรงจำของชาวญี่ปุ่นมากมายครับในวันที่ 20 มีนาคมปี 1995 สมาชิกลัทธิ 5 คนปล่อยก๊าซพิษนี้ในสถานีรถไฟใต้ดิน 5 สายกลางกรุงโตเกียวแล้วไม่น่าเชื่อนะครับว่าไอ้5คนที่ก่อการร้ายเนี่ยเรียนจบสูงๆทั้งนั้นเลยครับจบหมอจบวิศวะต่างๆนานายังเชื่อได้ขนาดนี้เหตุเกิดในช่วงเช้าที่คนกำลังพลุกพล่านด้วยครับเพื่อเดินทางไปทำงานเหตุครั้งนี้มีคนเสียชีวิต 13 คนและบาดเจ็บกว่า 6,000 คนนะครับพอเกิดเรื่องแน่นอนครับลัทธิก็โดนตำรวจกวาดล้างจากการสืบสวนพบปริมาณสารพิษมากมายที่ฐานปฏิบัติการครับว่ากันว่ามากพอที่จะฆ่าคนได้ทั้งเมืองด้วยซ้ำเมื่อยิ่งค้นยิ่งพบเหตุคนหายตัวโดนเผาโดนฆ่าตายอะไรต่างๆมากมายแต่อย่างที่บอกครับว่าคนในลัทธิไม่เชื่อไม่สนใจเพราะเชื่อว่านี่คือการปลดปล่อยคนในลัทธิก็โดนจับเพียบครับรวมถึงนายโชโกะโดนจับกันร่วม10ข้อหารวมถึงข้อหาฆ่าคนตายมีการสืบสวนกันยาวนานครับเป็น10ปีทั้งสาวกและเจ้าลัทธิเองสรุปแล้วมีคนโดนตัดสินประหารชีวิตด้วยการแขวนคอ 13 คนรวมถึงโชโกะด้วยครับและเพิ่งดำเนินการเสร็จสิ้นไปเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมานี้เองไม่นานมานี้เองนะฮะนี่คือเรื่องที่เรามาเล่าสู่กันฟังครับลัทธิมรณะของอาซาฮุระโชโกะโอมชินริเกียวถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยการ Subscribe ใครยังไม่ได้กด Subscribe กดให้เราหน่อยไว้ละครับสวัสดีครับ